สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรนะคะ วันนี้เจี๊ยบกับชัยธงชัยสวนสมรมนะคะพาเพื่อนๆมานี่เลยค่ะ แปลงเห็นไหมคะ เห็นใบหลายท่านคงถึงบางอ้อนะว่าคืออะไรนะคะ แปลงมะละกอค่ะนี่นะคะ มาเก็บมะละกอนะคะทำเป็นเกษตรกรนี่ไม่ธรรมดานะคะ ทำงานสูงมีเกียรตินะคะ นี่นะคะทำไมถึงบอกว่าทำงานสูงมีเกียรตินี่นะคะ ต้นมะละกอ แล้วดูก่อนนะคะ ไล่ลงไปนะคะ นี่โคนมะละกอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวช่วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ยืนอยู่บนไดนะคะ
นี่นะคะ ก็คือตอนนี้พิกัดคือยืนอยู่บนบันไดนะคะ ต้องปีนบันไดขึ้นมาเก็บนะคะ ถึงบอกว่าทำงานที่สูงมีเกียรติค่ะ มีรายได้นะคะ เรียนจบป.ตรีนะคะทำงานสูงมีเกียรติมีรายได้นะคะ ไม่อยากขี้โม้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ
เพราะว่าเราต้องขึ้นไป QC บนยอดด้วย
นู่นนะคะนู่นคนทำงานต่ำๆนะคะ <laughs> คนทำงานต่ำๆ
อันนี้เชือกวัด QC
นี่นะคะ อุปกรณ์วัด QC ของเรานะคะ เชือกฟางนะคะ ต้องวัดขนาดกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกต่อลูกเลยนะคะ ถึงจะได้มาตรฐานส่งออกต่างประเทศนะคะ
นี่เนี่ยประมาณเนี่ยวัดอย่างเงี้ยครับนี่
ไม่ได้เก็บแบบ สุ่ม 4 สุ่ม 5นะคะ ไม่ใช่นะคะ
ครับวัดอย่างเงี้ยครับ
ไม่เห็นค่ะใบบังนะคะ
เนี่ย
อ่ะ นี่นะคะ อ่ะไม่ใกล้พอเดี๋ยวให้ดูนะคะ แต่ว่า คนโพสจะตกต้นมะละกอก่อนหรือเปล่านะคะอ่ะนี่นะคะ ก็คือลักษณะให้ดูแบบนี้นะคะ นี่คือเชือกนะคะ ความยาวก็คือ30 เซนนะคะ คือได้ตั้งแต่25นะคะตำหนิที่เห็นก็คือถ้ายาวถึงตำหนิที่เห็นตรงนี้นะคะดำๆตรงนี้ก็คือ25เซนนะคะ ความยาวขนาดนี้คือได้นะคะ25เซนนะคะ
อุปกรณ์พิเศษ
ถ้าให้เลยกว่านี้ก็คือ30เซนนะคะได้นะคะอันนี้พูดถึงเรื่องกรณีความยาวนะคะ
อันนี้อุปกรณ์พิเศษนะครับ
ทีนี้ไซส์ต้องมาดูลูกอีกค่ะ ลูกมะละกอที่จะส่งต่างประเทศนะคะ ผิวต้องเขียวเกลี้ยงแบบนี้ไม่มีตำหนินะคะ ถ้ามีตำหนิมีเป็นแผลนะคะ เนี่ยเป็นแผลอย่างเงี้ยคือไม่ได้นะคะ เขาต้องผิวเกลี้ยงนวลนะคะ แบบนี้ไม่มีตำหนินะคะ ถึงจะผ่านมาตรฐานนะคะ แล้วก็ขนาดน้ำหนักก็คืออยู่ที่4ขีดถึง8ขีดนะคะ แล้วคัดไซส์ออกมานะคะ แบ่งย่อยซอยออกมาอีกค่ะ เป็น S M L นะคะ น้ำหนักก็ต่างกันไปนะคะ แต่อยู่ในช่วงของ4ขีดถึง8ขีดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ พามานะคะ เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยทั้งร้อนนะคะ แต่มันเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ แล้วก็ได้ทำงานสูงๆมั่นคงนะคะ แล้วก็มีรายได้นะคะ มีเกียรตินะคะ เก็บมะละกอขายค่ะ ส่งออกต่างประเทศนะคะ ร้อนมากค่ะ ร้อนนะคะ ร้อนก็ต้องทนค่ะ นะคะ มันเป็นอาชีพของเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะ นี่นะคะ วิวมุมสูงค่ะ วิวมุมสูงนะคะ นี่วิวมุมสูงนู่นนะคะ ลักษณะคือต้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ นี่ เอาไม่ถึงก็ต้องใช้กระไดเนี่ยค่ะ นี่ขึ้นมาเก็บข้างบนนะทำไมต้องใช้กระไดสอยไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะถ้าเราสอยลงมาปุ๊บผลมันมากระแทกพื้นมันก็จะเกิดบาดแผลนะคะ ส่งไม่ได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้กระไดนะคะ ขึ้นมาเก็บนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนมะละกอมาดูวิธีการเก็บมะละกอนะคะ ส่งออกต่างประเทศกันนะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บมะละกอต่อนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เข้าไปติดตามเราที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ